ทองคำเองก็ทำสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งช่วงเช้าวันนี้นะคะ ที่ระดับประมาณ 1,488.5 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้เราก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำน่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปทดสอบที่ระดับใกล้ๆ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยที่อย่างกรอบของอาทิตย์นี้นะคะ เราจะให้ไว้ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ ก็คือว่าแนวต้านด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 1,510 เหรียญ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ระดับประมาณ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเทียบเป็นเงินบาทต่อบาทบ้านเราอะนะคะ เราเชื่อว่าน่าจะได้เห็นแถวๆ 21,400 บาทนะคะ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยน่าจะเห็นแถวๆประมาณ 2,500 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อ จะเห็นได้ว่าจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีหลาย ๆ ประเทศเองออกมาให้แนวโน้มเกี่ยวกับในด้านตัวเลขของเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา แล้วก็ในกลุ่มยุโรปเองก็ตามนะคะ ตัวพวกนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ก่อให้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วย แล้วก็ประเด็นตัวอื่นก็ยังเป็นในเรื่องของประเด็นในตะวันออกกลางที่ยังเป็นสถานการณ์ยืดเยื้ออยู่นะคะ แล้วก็อย่างไอร์แลนด์เองล่าสุดเองก็โดนปรับอันดับความน่าเชื่อถือลงมา
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่แนะนำให้นักลงทุนเข้ามาซื้อทองคำณตอนนี้นะคะ เราเชื่อว่าถ้าเห็นใกล้ๆที่ระดับประมาณ 1,500 เหรียญหรือแถวๆประมาณสัก 21,300 21,400 แถวๆนั้น น่าจะได้เห็นแรงเทขายทำกำไร รอบหนึ่งออกมา อาจจะได้มีการย่อตัวลงมาเห็นแถวๆใกล้ๆประมาณสัก 25,000 26,000 แถวๆนั้น ถึงจะเป็นจังหวะค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเชื่อว่าก็ยังน่าจะ ทองคำยังน่าจะสามารถขยับขึ้นต่อเนื่องได้อีกค่ะ
ครับแสดงว่าระดับที่ 1,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์นี่เป็นจุดที่ต้องจับตาว่าจะมีแรงทุบทำกำไรของฝรั่งต่างชาติที่ตอนนี้เขาถือครองทองคำกันค่อนข้างจะมากใช่ไหมครับที่คุณฐิภาบอกไว้
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ระดับประมาณ 1,500 เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นแนวสำคัญทางเทคนิคด้วย แล้วก็เป็นแนวสำคัญทางจิตวิทยาด้วย ก็เชื่อว่าแถวๆระดับนี้เนี่ยน่าจะมีการเทขายออกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็อย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณพัฒก็กองทุนใหญ่ที่สุดของโลกก็คือกองทุน ETF กองทุนทองคำนะคะ ได้มีการเข้ามาซื้อทองคำเมื่อวันศุกร์เนี่ย จำนวนเยอะมากอยู่ที่ประมาณ 18 ตันนะคะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งด้วยเหมือนกันที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการขยับตัวขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็ควรจะต้องระมัดระวังดังนั้น ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีทองคำอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าแถวๆระดับ 1,500 เหรียญเนี่ยสามารถทยอยขายออกไปก่อนได้ หรือว่าแถวๆประมาณสัก 21,300 21,400 แถวๆนั้น สามารถขายออกไปก่อน แล้วก็รอตอนจังหวะที่ย่อตัวลงมา ก็ค่อยๆทยอยสะสมเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณฐิภาครับบทวิเคราะห์ของคุณฐิภา
ค่ะ